วันนี้เราจะมาสาธิตการชงกาแฟนะคะ สมมติว่าเราจะทานเป็นเอสเปรสโซ่เราเลือกโหมดเอสเปรสโซ่ได้เลยค่ะ แล้วก็เขาจะเซตให้อัตโนมัตินะคะ เราก็กดใช้งานได้เลย เดี๋ยวเครื่องเขาก็จะ running ทำงานเองอัตโนมัติค่ะ ปรับระดับแก้วได้ กรณีเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ น้ำจะอยู่ที่ประมาณ 40 ml ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแก้วต่อไปนะคะ เราจะมาชง อเมริกาโน่นะคะ เลือกไปที่เมนูอเมริกาโน่ได้เลย แล้วเขาจะสามารถเซตให้อัตโนมัติ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้อีกนะคะ ระดับความเข้มแล้วก็ระดับน้ำนะคะระดับช็อตก็เซตได้ แต่เราเลือกให้เป็น auto นะคะ กดใช้งานได้เลย โอเคค่ะ จะสังเกตได้ว่ากาแฟเอสเปรสโซ่จะมีปริมาณกาแฟเข้มข้นน้ำน้อย ส่วนอเมริกาโน่นะคะ จะมีกาแฟเข้มข้นน้อยแต่ว่าน้ำเยอะค่ะ